เพลงอินเดียมาแล้วข้างนอกยังไม่มา ไม่ออกมอนิเตอร์ครับออกแต่อินเดีย พี่มิงนั่งไม่จบ
Hi everyone, it's a pretzel day. Let's play some game together. So, are you ready or not? คบคบกันมากับเธอก็นานแล้วก็คิดแค่เพื่อน หลังหลังชอบมีคนมองว่าเราเหมือนกันมากกว่านะ ทักทักว่าเราก็ดูจะเหมาะสมแต่ฉันฟุ้งซ่าน ไม่คิดจินตนาการไม่คิดไกลไปแบบนั้น Fall in love with my best friend with the one to be my boy. ชวนเธอมาได้ไหมสักวัน วันไหนที่เธอนั้นว่าง จะขอไปเป็นแฟนเธอได้ไหมเธอเป็นแฟนฉัน Only just one day. เป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองคุยแบบคนที่รักกัน ฉันจะยอมเชื่อฟัง take care เธอทุกอย่าง Only you all day นะ นะเป็นแฟนกันสักวัน นะนะทำให้เหมือนคนรักกันให้ทำคนพิเศษทำให้ใครได้เห็น เป็นแฟนแล้วดีขึ้นมากมายโอเคนะ คบคบไปเกินหนึ่งวันก็ได้นะแต่ถ้า เธอชอบ รักรักจริงจังได้เลยถ้าเธอพร้อม Okay boy, I'll make you fall in love in twenty-four hours. คุยที่รู้ใจเรามาคบมาคุยให้รู้กัน If you miss โอกาสนี้ไปแล้วมา miss me แน่ใจจะไม่เสียใจ Maybe you can call me baby. Please ask me out already. Make your heart go every day, every night. ชวนเธอมาได้ไหมสักวัน วันไหนที่เธอนั้นว่า จะขอไปเป็นแฟนเธอได้ไหมเธอเป็นแฟนฉัน Only just one day เป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองคุยแบบคนที่รักกัน ฉันจะยอมเชื่อฟังเทแค่เธอทุกอย่าง Only you all day นะนะนะเป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองทำให้เหมือนคนรักกัน ให้เธอเป็นคนพิเศษทำให้ใครได้เห็น เป็นแฟนแล้วดีขึ้นมาไหม โอเคนะ Come on be together just come on be together just me and you just you and me one day Come on be together just come on be together just me and you just you and me one day ขอลองสักวัน in love all day แค่เธอและฉันเป็นที่รัก one day ไม่ได้รักกัน in love all day กลายเป็น love always เป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองคุยแบบคนที่รักกัน ฉันจะยอมเชื่อฟังเทแค่เธอทุกอย่าง Only you all day นะนะนะเป็นแฟนกันสักวัน นะนะลองทำให้เหมือนคนรักกันให้เธอเป็นคนพิเศษทำให้ใครได้เห็น เป็นแฟนแล้วดีขึ้นมาได้ โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
พวกเรา PRETZELLE อันไหนไหนขอเสียงชาว Terminal ยี่สิบเอ็ดหน่อยแล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันนิดนึงนะคะ ก็อุ๋มอิ่มนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เกรซค่ะ
สวัสดีค่ะ อินค่ะ
ค่ะก็วันนี้พวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มาร่วมงานเทศกาลเที่ยวงานวัดในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ด้วยอะ
ใช่
เพลงที่จบไปเป็นเพลงยังไงคะพี่ไอซ์
ก็เพลงที่จบไปเมื่อกี้นะคะ ที่ทุกคนได้ดูและเต้นกันเนี่ยก็เป็นเพลงที่มีชื่อว่า Ready or Not ค่ะสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็ไม่ใช่เพื่อนแฟนก็ไม่ใช่แฟนเราไอซ์เนี่ยอยากรู้ว่าในที่เนี้ยมีใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบ friend zone อยู่ไหมคะ อุ๊ยไหนขอมือหน่อยค่ะไหนขอมือหน่อยค่ะ
อุ้ยมีอยู่
ใครเขาจะไปบอก ใครเขาจะไปบอก
อ๋อ
เออก็เพลงเมื่อกี้นะคะก็เป็นเพลงหนึ่งในหนึ่งในอัลบั้มแบบเออเขาเรียกว่าอะไรมินิอัลบั้มล่าสุดของเรานะคะ
มินิอัลบั้ม
ใช่ แล้วก็เพลงถัดไปของเราเนี่ยก็เป็นเพลงหนึ่งในอัลบั้มเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่าถ้ามันคือเรื่องจริงนะคะ ก็เกือบจะล่าสุดเลยเนาะ แล้วก็มีท่าอยู่ใน TikTok ด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดแบบใครดูวันนี้แล้วแบบถูกใจก็ฝากไปเต้นใน TikTok กันหน่อยนะคะ
หรือว่าถ้าใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ไปกันเลย
พยายามมาเท่าไรแล้วก็ได้แค่นั้น ฉันไม่กล้าพูดออกไปขอเก็บไว้แล้วกัน ก็ไม่รู้ทำไม ใกล้เธอแล้วใจสั่นๆไม่รู้ว่าฉันต้องทำไม เลยส่งใจไปให้เธอแล้วค่อยเจอในฝัน เจอคนตาให้ได้มองเพื่อได้เจอหน้ากัน รู้หัวใจตัวเองเวลาที่เราเจอกันฉันเลยต้องเก็บมาฝันไง โอ้ ถ้าวันหนึ่งฉันอาจได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอไม่รู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล เป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกนาทีนั้นคงมีความหมายถ้าวันหนึ่งฉันอาจได้ไปยืนข้างๆเธอเวลาที่หนาวถ้าเธอต้องการได้ไออุ่นรู้ไว้ว่าฉันจะไม่ไปไหน เป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝัน ถ้ามันคือเรื่องจริง หรือว่าฉันดีไม่พอและต้องพอแค่นี้ ก็ให้เธอให้ความหวังแล้วก็ยังไม่มี จับมือกันหรือเปล่า บอกกันให้รู้สักทีว่าเธอรู้สึกอยู่เหมือนกัน โอ้ ถ้าวันหนึ่งฉันอาจได้เป็นรอยยิ้มของเธอจะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอไม่รู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล เป็นวันที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอละทุกนาทีนั้นคงมีความหมายถ้าวันหนึ่งฉันอาจได้ไปยืนข้างๆเธอเว ลาที่หนาวถ้าเธอต้องการได้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน ที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอ ทุกทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝัน ถ้ามันคือเรื่องจริง ปล่อยใจให้ลอยหายไปอยู่ใกล้ๆเธอ Just me and you baby และถ้าวันใดที่เรารักกัน จะสัญญาและจะดูแลเธออย่างดี ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้เป็นรอยยิ้มของเธอ จะดีแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเธอไม่รู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนอื่นไกล มันที่ดีมากเลยนะ เพียงแค่เรามีกันและกันก็พอแล้วทุกนาทีนั้นคงมีความหมาย ถ้าวันหนึ่งฉันน่ะได้ไปยืนข้างๆเธอ เวลาที่หนาวถ้าเธอต้องการได้ไออุ่นรู้ไว้เลยฉันจะไม่ไปไหน ที่ดีมากเลยนะเพียงแค่เรามีกันและกันก็พอแล้วทุกๆสิ่งสวยงามกว่าที่ฝัน ถ้ามันคือเรื่องจริง
เสียงดีมากเลยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณงานวัดด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาดูเราในวันนี้ดีกว่าเนาะ
น้องสู้เพลง น้องต้องพูดสู้
ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้จักพวกเรานะคะ พวกเราชื่อวง Pretzelle นะคะ
ใช่แล้ว เซล PRETZELLE
ใช่ เออช่องทางการติดตามพวกเรา PRETZELLE นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter Instagram หรือว่า TikTok นะคะ search คำว่า PRETZELLE ได้เลยนะคะ
แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเรา PRETZELLE ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบคุณงานเทศกาลงานวัดนะคะ Temple Fair ในวันนี้นะคะ ที่ชวนพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสมาเล่นให้ทุกคนดูในวันนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วอ่ะก็เพลงถัดไปของเรา เรียกว่าเป็นเพลงที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักมากที่สุดเนาะในบรรดาเพลงของเรานะคะ ก็ชื่อเพลงว่าต้องชอบแค่ไหนค่ะ ก็เป็นเพลงคลั่งรักอีกแล้วของเราเราเป็นสาวคลั่งรักกันอยู่แล้วนะคะ ก็ยังไงดี
ขอส่งท้ายงานวันนี้ด้วยเพลงต้องชอบแค่ไหนนะคะ ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องเยอะๆนะคะ
เพลงนี้ก็มีใน TikTok นะคะ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะคะ เริ่มเลยไป
ชอบแบบนี้คงไม่เรียกแล้วให้มากกว่านี้คงไม่เรียกแล้วจริงใจอะไรก็รอแค่เสียงเธอมองอะไรก็ไปเป็นหน้า ไปก็ต้องไปสิไปเธอไปไม่มีใครจะหยุดฉันได้ แต่นิดนิดอยู่ไปต่อไปต้องต้องเสียใจ อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อซ่อนเอาไว้ มีเธอแล้วจะให้ที่แค่นี้ก็มีความสุขดีเหมือนกัน โอ้ ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ไป นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะอยู่ตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้แค่เธอหวังอะไร แม้เกินไปก็รัก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมที่มีเธอไว้จริงใจจะ wanna have your hand I just wanna kiss you baby คิดได้ไหมอะทนไม่ไหวอะน่ารักจนเกินไปไม่อยากจะพลาดไง I wanna be your baby I wanna be your girl แค่ชอบก็ใช่แล้วแค่ใช่ไหม อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบเพ้อซ่อนเอาไว้ มีเธอแล้วจะให้ที่แค่นี้ก็มีความสุขดีเหมือนกัน โอ้ ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ไป นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะอยู่ตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้แค่เธอหวังอะไร แม้เกินไปก็รัก
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ปะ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  ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นตาเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้ใจเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่มากกว่าก็รู้ตัวไหมมีคนที่อยู่ตรงนั้นในหัวใจแค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่จะหวังอะไรมากเกินไปกว่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ